นั่ง
ไม่นี่ ปีมาตบหน้าผมคือมันไม่ใช่ ไม่ที่คือเดี๋ยวผมเอาลงตามผมก่อนผมเอาลงข่าว แต่ซึ่งเลยถึงตอนเสือผมแต่นี่ผมไม่ใจไม่ออกผมไม่ใจไม่ออกผมไม่ใจไม่ออกแต่นี่ไม่ผมไม่ใจไม่ออก ผมไม่ใจไม่ออก ไม่
แต่ก็ตบหน้าเลย
ผมไม่ใจไม่ออก ไม่ได้ที่ว่าตบหน้าผมนี่คือผมอยากรู้ไม่ผม ไม่
เครื่องแม่เพื่อนดิมาเราเครื่องแม่เพื่อนดิไป
คือมันไม่ใช่เรื่องเลย ไม่ คือผมยอมรับนะว่าผมผิดแต่มันมาทำแบบนี้คือมันไม่ใช่ คือมันไม่ใช่คือที่ทำแบบนี้คือมันไม่ใช่คือต้องเข้าใจพวกกันเลย
ไม่แล้วก็ผิดอะไรอะครับ
เออเราก็ไม่อะไรนี่
ใจไม่ออกผมไม่ใจ
เออ
ไม่ครับเรา
ก็ไม่ได้ยิงกันดีอ่ะ
รถอยู่ก็ไม่ได้
เออ บ้างนั่นเหรอ เป็นตำรวจเป็นอะไรอ่ะ
ไม่แล้วก็ผิดอะไรอะครับผม
เบ็ดยืนใน
ไม่ผมก็ไม่ยอมผมก็ไม่ยอม
ยืนใน
ก็ไม่ได้ผิดอะไรดีอะครับผม
ก็ไม่ทำได้ดีเดี๋ยว
ไม่เนี่ย
แล้วไปตบบันไดไปตบบันได ไปตบบันได
ไม่มีใครตบแค่มือเลยผมเจ็บอยู่
ยิบยัง
คลิปยังรายการยังนี่
ผมไม่เป็นตรงนี้แหละล่ะเรื่องตรงนี้แหละ
ได้ไปเลยได้
เดี๋ยวผมไม่ยอมคนนั้นเลยนะ ผมจะไม่ไงเลย ไม่ผมไม่ไปแต่ว่าดิ
คือไปตบบันไดไปตบบันได
ไม่ทำได้ดี
ไม่บายไม่เหรอ
นี่มันถึงกองเดียวผมนี่
ก็ผิดอะไรพี่ผมตามก็ผิดอะไร
ไม่ใจไม่ออก
ไม่คือพี่ไปตบบันไดไปตบบันได ไปตบบันได
ไม่ตบปืนแล้วผมเจ็บ
พยานเป็นร้อยพยานเป็นร้อย
ดึงกองเดียวผมใส่ดึงกองเดียวผมใส่
เปลี่ยนหรือไม่พี่บอยเอามันนั่นเอง
นี่แหละดึงกองเดียวผม
อะไรแบบนี้อยู่ไหน
ตัวเล็ก
ไปโรงพักไหม
ทำไมว่ากันเลยมาตบมาเลย
ผมอยู่กับตีผมอยู่กับตี
ทำไมตบมาเลยก็ได้ดีนี่
ไม่อยู่มันนี่อยู่มันนี่ ไม่ตบปืนผมไม่ไป
เจ็บแม่
ผมไม่ไป
ไม่เอกสารยังไงเอกสารยังไง เอกสารมีไหม
อะไรครับ
เอกสารหลดมีไหม
มีครับอยู่ใต้รถ
ก็เลย
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน หน้าตาเตียว หน้าตาเตียว
มันบินเรือผมมันไม่ใช่เรือเนี่ยอะไรเรียกมันแล้วนี่
ไปโรงพักไหม
ไม่ไป
ไม่เราผิดอะไรอะครับ
เออแล้วพี่อะไรแล้วพี่อะไร
คุยเมียก้นก่อนนะพี่คุยเมียก้นก่อนเบ็ดน้อง
ที่นี่มาดึงกองเรือผมไม่ใช่เรือผมไม่ใจไม่ออกอ่ะ
ไม่ได้เลย
แข่งรถที่ไง
แล้วแข่งรถมือ
หลักฐานมีไหมกับหลักฐานมีไหม
เดี๋ยว
ไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยว
ไอ้ยาตรงนี้แหละไปลอยอยู่เป้นี่
ยกไม่ได้
ไม่ต้องไม่ต้อง
ยกไม่ได้
ไม่พวกพี่จะไปตบเพื่อนมันไป
พี่ไอ้พ้นก่อนเลยพี่ไอ้พ้นก่อนเลย
ไม่
พี่ไอ้พ้นก่อน
เอกสารหลด
ออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อนไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไปก่อน
ไม่นี่ผมไม่ยอม
พี่ไอ้พ้นมาก่อนพี่ไอ้พ้นมาก่อน
ไม่ยอมกัน
น้องท้ายไปเลยน้องท้ายไปเลยได้ไปเลยได้ไปเลย
นี่ไม่
คือพวกพี่ไปตบเพื่อนมันใจ
เลยนะ
ไปตบ ตบเพื่อนผมใส่นี่ผมไม่ตรงนี้
มีเหตุผลบอก จนพวกอะไร
ถึงรถนี่แต่งไม้น้อง
ถ้าหมดเองไม่แต่
รถแดงรถแดง
ไม่ว่ามันมายิง
รถแดงทั้งลุยเป็นรอยรถแดง
ไปเลยกับไปแต่โรงพักตัวไม่ใช่เหตุผลตรงนี้ล่ะ
พี่เอกสาร
เล่เล่เล่ได้ไม่ได้เลย บ้ามีช่วยมาเรียกตีเลย
ไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ว่านี่มาตบหน้าผมใส่นี่
ไม่มีใครตบ
ไม่มีใครตบปืนแล้วผมเจ็บ
เฮ้ยยืนยืน
เล่นี่ดึงเสื้อ เสื้อนี่
อย่าขัดขวางไม่เป็นหน้าที่
ไม่ได้ขัดขวางพี่
นี่แหละก็ได้มาเลี้ยวเลี้ยว
ไม่พี่นี่เอาบอลวัวเล่นบอลวัวเล่นบอลวัวเล่น
อยู่ใต้โบในกุญแจในกุญแจรถเลย
มัน
ยืนไม่ได้ก็คือมันพี่เอาขึ้นไปลงบังไม่ได้
ผมมันไม่ได้มีลักษณะนี่บนโบได้ถ้าไปยิงอยู่บนนั้นนี่จอดอยู่เตะปั๊ม จอดอยู่เตะปั๊ม
อยู่หน้าเซเว่นไม่ได้
เดี๋ยวพี่ให้เองอยู่เฉยๆอยู่เฉย
ไม่พี่ยกคดีเรื่องอะไร
เออ
พี่ยกคดี
พี่ยกเรื่องอะไร
เรื่องอะไรอ่ะ
เอารถแข่งขันที่ทาง
ที่แค่ละไม่แค่ละไม่
แข่งยัง
ดัดแปลงสภาพ
ไม่ผมถามว่าแข่งยังพี่ พอจอดอยู่นะไม่ได้สตาร์ทเลย
ได้ เดี๋ยวผม
รถแดงรถแดงรถแดงเป็นรอยใน
มีหลักฐานไหมครับ
มีครับ
ขอดูครับ
ก็ดูก็ดู
ถ้าว่ามีผมไม่ยกผมไม่ยกเลย
ที่โรงพักครับ
ไม่ไปโรงพัก
ยกไม่ได้รถนั้น
อย่าขัดขวางกันปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ไม่ได้ขัดขวางผมขอเหตุผลผมขอเหตุผล
อย่าขัดขวางกันปฏิบัติหน้าที่นะ
ไม่ได้ขัดขวางครับแต่ว่า
อย่าขัดขวางกัน
ขอเหตุผล รถจอดอยู่พี่
คันนี้ไม่ได้เก่งเลย
เทมไม่ได้สตาร์ท
ครับผมไม่ได้สตาร์ทกัน
อย่าขัดขวาง
พี่ไม่ทำไร
หยุดหยุด
ไม่เบื่อมีคลิปพี่แต่ว่า
นำรถไป
แต่ผมอยากรู้ว่าตำรวจผมใส่แกน
ไม่
ผมอยากรู้
คันนี้ไม่ได้แข่งเลยจอดอยู่ที่พี่คันนี้
ถ้าถ่ายถ้าถ่ายไม่เป็นไร
ผมได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงผมได้อยู่แล้ว
ไม่รู้
ว่าประจานตะโกน
ในเรื่องดาวนี้เดี๋ยว
อย่ากดเก่ง
ไม่ได้ว่าเก่งพี่ผมขอเหตุผล
ผมไม่อายผมไม่อาย
เบื่อก็ได้รถไม่กมีก็เล่แต่
ไม่ผมขอเหตุผลนี่ พี่ต้องมีเหตุผลเลยไม่ใช่พี่ไม่มีเหตุผล
เอารถตรวจสอบโรงพักเข้าใจไหมรถ
ไม่
ตรงนี้ก็ได้เอกสารมีเนี่ยตรงนี้ก็ได้
ถึงแต่ปีแรกตรงนี้มันไม่ได้เลย
ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่
มึงเปิดได้ก็เลยมึงเปิดไม่เลย
เดี๋ยวตบผมใส่
ใครตบไม่ใครตบ
แม่ไม่มีใครตบผม
มีคลิปมีคลิป
แล้วมันครบผม
เอาน้อง
ไม่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่
เอาใบขับขี่มาดูเอาไปชนใบขับขี่มาชนมา ใบขับขี่มาชนมา ใบขับขี่มาไปชนมาดู
มา
ผมว่าประชาชนอย่างเดียวครับกิ๊บไม่ได้พา
เอาใบขับขี่มาดูก่อน
อยู่ในรถ คือในช่วงกี้ไปกันหน่อยเด้อ ไม่ใช่วันนี้เดี๋ยวทำไมเหตุผล
เอาไปพูดเลยน้อง
อย่าผม
มีเหตุผลไหมพี่ผมขอเหตุผลพี่ไม่ให้เหตุผลผมเออ เราถึงใจเดี๋ยวพี่ลงจับ
ก็แต่งรถมา
บนรถแดงเป็นรอยพี่
ถึงเห็นตีเล็กพี่ว่าผมมาจริงถึงผมได้ไปอยู่บนต้นไม้นี่ผมจอดอยู่
แล้วที่แต่งมาทิ้ง
ถึงรถแดงเป็นรอยในสุดนะ
กับพี่จับคนนี้ได้คนเดียวกับพี่เอาคนนี้เลยครับ
ถึงนี้มันทิ้งเลยไหม
ไม่ทิ้งที่เราแต่งมาทิ้งไม้
รถไม่แต่งรถทำไรรถไม่แต่งรถหลันได้เพื่อทำไร
เอา
มาผมไม่ยอมผมไม่ยอม
เอ้ยเป็ด เดี๋ยว ไม่ต้อง อย่างเล่มก็ได้
นี่หลักฐานยืนยันออกไปว่าตีลง
อันนี้ใต้โบนี่ปีได้ยังมันจะปีเลย
เอาไอ้แม่
แต่มันมีหลักฐานอยู่นี่เมย์
ถ้าไม่กลับมาสู้สภาพเดิมเดียวมาจากบริษัท แต่
ผมมากันตายเลย
ไม่ก็ยังมากระโตนี่เบ็ดมัวเลยมาก่อน
เขนั่นไม่จ่ายอะไรมา
ไม่
เรื่องเรื่อง
คือไม่
พี่ต่อรถตรวจสอบก่อนเลยเข้าใจไหม
ไม่ถึงปีจากโกมัน
เขานี้ปีก็ต้องจับ
แล้วผมนี่
น้องอย่าเพิ่งตายก่อน
ไปถึงจุนเลยมา
ปีตั้งมาถึงต้องอยู่ไล่ก้นกับปี
เอาบัตรประชาชนมาดูหน่อย
ได้ชน
แม่เอ้ยไม่ได้ชนเลย นี่
ตาก็มังเลยมัง
ไม่ตอนที่ปีพูดปันนี้
ครับ
หน้าปีรุดเร็วครับปีก็ได้ปีก็ได้ เลยรถเลี้ยว